เอาตรงๆ ไม่รู้ว่าจะดีใจหรือเสียใจดีกับ Poco X4 Pro 5G 5 สวัสดีครับ พี่ๆน้องทุกคนวันนี้นะครับเสรินะครับก็อยากจะมาอัปเดตทุกคนนะครับเกี่ยวกับสาวกของเจ้าเสี่ยวมี่ Poco X4 Pro 5G เนี่ยตอนนี้เนี่ยก็มี leak นะครับแล้วก็ข้อมูลล่าสุดเนี่ยรูปหลุดออกมาทุกอย่างแล้วนะครับผมจะใส่ข้อมูลทุกอย่างเนี่ยเอาไว้ตรงนี้นะครับเผื่อเวลาที่ทุกคนจะมากด pause แล้วก็ กลับมาย้อนอ่านกันได้อีกทีหนึ่ง ต้องขอบคุณทางเว็บไซต์ Smart Droid นะครับเขามีการเปิดเผยภาพ leak นะครับทั้งกล่อง packaging ทั้งตัวมือถือจริงๆเนี่ยของเจ้าตัว Poco X4 Pro 5G มาเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้เนี่ยต้องบอกก่อนว่าปีที่แล้วเนี่ยเจ้า Poco X3 slash NFC เนี่ยนะครับเป็นตัวที่น่าสนใจมากๆนะครับ เพราะว่าผมเองเนี่ยเป็นคนที่ชอบแบตเตอรี่มากๆเลยนะครับ ตัวนี้เนี่ยเจ้าตัวก่อนเนี่ยมันใส่แบตเตอรี่มาให้ถึง 6,000 นะครับ mAh มาแล้วต่อมาเนี่ยกล้องเนี่ยไม่น่าเกลียด 64 ล้านเมกะพิกเซล รองรับ 120 Hz refresh rate ด้วยนะครับ แล้วก็อีกหลาย ๆ เดือนต่อมาเนี่ยทาง Poco เองเนี่ยก็มีการเปิดตัวเจ้าตัว Poco X3 Pro นะครับ ตัวนี้เนี่ยกล้องก็ถูกลดสเปคลงมาเหลือ 48 ล้านเมกะพิกเซลนะครับ แล้วก็เจ้าตัวแบตเตอรี่ก็ลดลงมานิดนึงนะครับ แต่ว่าสิ่งที่มันเจ๋งเนี่ยก็คือเจ้าตัวชิปเซ็ตเนี่ยมันเพิ่มขึ้นมาเป็นเจ้าตัวชิป Snapdragon 860 เมื่อปีก่อนทำไว้ดีมาก ๆ นะครับ แต่ว่าปีนี้เนี่ยผมไม่รู้ว่าทุกคนจะดีใจหรือเสียใจนะครับ เพราะว่าเจ้าตัว Poco X4 Pro 5G ในปีนี้เนี่ยมันก็คือเจ้าตัวมือถือ rebrand ของเจ้าตัว Redmi Note 11 Pro 5G นั่นเองดังนั้นดีไซน์ที่หลุดมานะครับ พูดถึงสเปคหน้าจอกันแล้วกัน สเปคหน้าจอตัวนี้เนี่ยอยู่ที่ 6.67 นิ้วนะครับ ตัวนี้เป็นจอแบบ Full HD Plus นะครับ แล้วก็เป็นจอ AMOLED Screen ด้วย แล้วก็รองรับ 120 Hz refresh rate เหมือนเดิม ส่วนพอเราพลิกมาด้าน body ด้านหลังเนี่ยนะครับ เราจะไม่รู้เลยว่ามันจะเป็น Poco ได้ไง เพราะว่ามันมีคำว่า Poco เนี่ยพาดอยู่นะครับ แล้วก็ส่วนสเปคของกล้องเนี่ยตัวนี้เนี่ยจะใช้กล้อง 108 ล้านเมกะพิกเซลนะครับ เป็น เซนเซอร์ของ Samsung HM2 อีก 2 เลนส์ก็ถือว่าเหมือน มันเริ่มน่าเบื่อแล้วนะครับ มันก็คือเลนส์ Ultra Wide 8 ล้านเมกะพิกเซลนะครับ แล้วก็ต่อมาก็จะเป็น macro lens 2 ล้านเมกะพิกเซล ซึ่งผมพูดมาไม่รู้กี่รอบแล้วเนี่ยว่า 2 ล้านเมกะพิกเซลเนี่ยมันใช้งานจริงไม่ได้ แต่ว่ามีจุดสังเกตนิดนึงนะครับ คือเจ้าตัวเวอร์ชั่นของทางอินเดียเนี่ยนะครับ จะได้ใช้เซ็นเซอร์หลักเนี่ยอยู่ที่ 64 ล้านเมกะพิกเซล ตรงนี้เนี่ยทางไทยเราเนี่ยจะได้ใช้เวอร์ชันไหนเนี่ยเดี๋ยวเรามารอดูกันนะครับ ส่วนกล้องหน้านะครับจะเป็นเซ็นเซอร์ 16 ล้านเมกะพิกเซลไว้สำหรับแบบทำวิดีโอคอลหรือว่าแบบเหมือน วิดีโอคอลอะส่วนสิ่งที่เซ็งๆ เรื่องหนึ่งนะครับ ก็คือเจ้าตัวนี้ใช้ชิปเซตนะครับ เป็นชิป Snapdragon 695 รองรับ 5G นะครับ ซึ่งถามว่าถ้าเกิดว่ามันแตกต่างกับเจ้าตัวชิป Snapdragon 860 ยังไงเนี่ย คือจริงๆเนี่ยมันต่างแค่ 5G เท่านั้นเองนะครับ แล้วคิดดูว่าตัว Snapdragon ชิป 600 กับ Snapdragon ชิป 800 เนี่ยสำหรับคนที่ชอบเล่นเกมเนี่ย 800 ยังไงมันก็มา เข้าใจไหมก็ตัวนี้เนี่ยให้ความจุมาเยอะหน่อยนะครับ ตัวนี้ให้ความจุมาที่ 256 GB นะครับ แล้วก็ RAM เนี่ยอยู่ที่8 GB ตัวนี้ชิปมาพร้อมกับ MIUI 13 จากในกล่องนะครับ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยจะเป็น Android 11 รองรับชาร์จไวถึง 67 วัตต์ Fast Charging นะครับ แล้วก็แบตเตอรี่เนี่ยอยู่ที่ 5,000 mAh นะครับ แล้วก็ 2 ข้อเด่นที่ผมชอบเนี่ยนะครับในตัวนี้เนี่ยก็คือมีรูหูฟัง Headphone Jack 3.5 และก็สามารถเพิ่ม Memory ได้นะครับ ช่วงเวลาเปิดตัวเนี่ยอยู่อีกแค่ไม่กี่อาทิตย์ก็จะเปิดตัวแล้ว ทุกคนคิดว่าเจ้าตัว Poco X4 Pro 5G เนี่ยโอ้โหชื่อยาวมากนะครับ ทุกคนคิดว่าเจ้าตัวนี้น่าสนใจมากแค่ไหนนะครับ ก็ลองคอมเมนต์กันมาพูดคุยกันได้ วันนี้ถือว่าเป็นข้อมูลทั้งหมดของผม ถ้าเกิดว่าชอบก็อย่าลืมแล้วก็แชร์ subscribe แล้วไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับ วันนี้เซอร์เซอร์นะครับก็ขอลาทุกคนไปก่อน อย่าลืมใส่หน้ากากด้วยแล้วก็ขอให้ทุกคนปลอดภัย ไม่รู้ว่าดีวะเนี่ย
sansern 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 sansern.